สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ช่องสรรหานำเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ทุกคนคงเคยฝันนะคะ ฝันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ฝันถึงมันหมายความว่ายังไง วันนี้ช่องสรรหานำความหมายของความฝันมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะตีไปเป็นตัวเลขได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้ที่เล่าขอไม่เอาตัวเลขมาอ้างอิง ตามตำราทำนายฝัน เขาบอกไว้ว่าให้เรายึดความรู้สึกแรก หรือสิ่งแรกที่เราพบเห็นในฝันเป็นหลักเลยนะคะ ในการที่จะเอามาทำนายแล้วก็มาดูว่าความฝันเรามันหมายถึงอะไรกันแน่ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังฝันเห็นเกี่ยวกับงูนะคะ อย่างฝันเห็นงูหรือถูกงูรัด หรือตีงูจนตายแล้วงูกลับมีชีวิตอีกครั้ง คำทำนายว่าไว้ว่าคนโสดเนี่ยจะได้แต่งงาน แต่ถ้าเป็นชายที่มีครอบครัวแล้ว อาจคิดนอกลู่นอกทางก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะได้ลูก แต่ถ้าฝันว่างูกัด ตามตำราบอกว่าศัตรูเพศตรงข้ามจะคิดร้ายค่ะ หรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดในส่วนที่เป็นส่วนที่ต่ำของร่างกายนะคะ ก็จะเป็นเคราะห์เล็กน้อย แต่ถ้ากัดสูงขึ้นมาเหนือสะเอวขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับเคราะห์หนักขึ้นตามความสูงนะคะ ของส่วนที่สูงขึ้นมาด้านบนนะคะ หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเจ็บป่วยเพราะอุบัติเหตุในการเดินทางได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังฝันเห็นงูเขียว ทำนายไว้ว่าจะได้คู่ที่ถูกใจมากเลยค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นงูพิษหรืองูเห่ารัดแขนขานะคะ ทำนายว่าจะมีโชคด้านความรัก พบคู่ แล้วก็จะได้แต่งงานสมใจเลยค่ะ ฝันว่างูรัดหรือเลื้อยมาพันร่างกายเราอะนะคะ ทายไว้ว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะได้พบเนื้อคู่แบบกระทันหัน ให้สังเกตด้วยนะคะว่าในความฝันเนี่ยงูรัดส่วนไหน ถ้ารัดคอรัดบั้นเอว ก็จะได้เนื้อคู่ฐานะที่ดีหรือมีศักดิ์ แต่ถ้ารัดต่ำลงมา ต่ำจากเอวนะคะ ถึงขา ก็จะได้เนื้อคู่ที่ต่ำสักกว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วในความฝันบอกว่า ถ้าใช้มือเนี่ยจับลำตัวงู ก็จะได้ลาภเป็นบุตร หรือโชคลาภจรลาภลอยจากการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นงูเหลือม บอกไว้ว่าให้ระวังเรื่องเงินเงินทองทองสุขภาพจะมีปัญหานะคะ ฝันเห็นพญานาคหรือมังกรในบ้านตัวเอง ทำนายไว้ว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่หรือจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค สรุปก็คือถ้าฝันเห็นงูนะคะก็จะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันแน่ๆแต่ถ้าถูกงูกัด ก็หมายถึงจะมีความเจ็บป่วยแล้วก็จะมีเรื่องของโชคลาภ แต่ขึ้นอยู่กับประเภทของงูด้วยนะคะ ถ้างูตัวใหญ่ๆก็จะดีกว่างูตัวเล็กๆอะค่ะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าฝันวันเสาร์ถ้าฝันเห็นงูนะคะตรงกับวันเสาร์วันจันทร์หรือวันพุธเนี่ย จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภมากกว่าวันอื่นๆค่ะ ทีนี้ไปดูเรื่องความฝันเกี่ยวกับเต่าบ้าง มีอ้างไว้ว่าหญิงชายคนไหนนะคะถ้าฝันเห็นเต่าหรือได้จับตัวเต่าหรือตะภาพน้ำเนี่ยนะคะก็จะได้ลาภเป็นสัตว์สี่เท้าสองเท้า ในเวลาใกล้ๆเนี่ยค่ะ บางตำราเขาก็เตือนให้ระมัดระวังนะคะระวังเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ความเสียหาย เรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆที่เคยทำไว้แล้วมันจะมามีผลในช่วงนี้ค่ะ ให้ไปทำบุญกรวดน้ำแล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดนะคะ โดยสรุปเต่าจะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการเสี่ยงโชคบ้าง ให้เราไปทำบุญปล่อยเต่าถ้าฝันวันอาทิตย์กับวันเสาร์จะดีกว่าวันอื่นๆนะคะ ทีนี้ถ้ามีความฝันเกี่ยวกับปลาบ้าง ถ้าฝันว่าได้ตกปลาแล้วก็ปลาติดเบ็ดขึ้นมาเนี่ย เขาบอกว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ถ้าฝันว่าได้จับปลา ก็จะได้ลาภหรือว่าข้าวของแล้วก็หน้าที่การงานที่ดีขึ้น ฝันได้จับปลาตะเพียนจะได้ลาภเป็นของมีชีวิตเช่นมีบุตรหรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือได้ภาชนะข้าวของนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นปลาไหลอยู่ในน้ำ เขาบอกว่าจะเอาชนะอุปสรรคหรือความยากลำบากต่างๆแล้วก็จะได้รับเกียรติยกย่องให้เป็นหัวหน้าดำเนินงานหรือกิจการ ที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็มีชื่อเสียงโดดเด่นในผลงานนั้นๆนะคะ สรุปว่าถ้าฝันเห็นปลาเนี่ยนะคะก็จะมีโชคมีเรื่องของการค้าขายจะมีเงินมีทองเข้ามาถ้าปลาตัวใหญ่ก็โชคก็จะดีเยอะหน่อย แล้วก็เสริมด้วยการให้เราไปซื้อปลาปล่อยคืนธรรมชาตินะคะถ้าฝันวันจันทร์พุธเสาร์ ดีกว่าวันอื่นๆค่ะ คนที่ฝันเกี่ยวกับเรือนะคะฝันเห็นเรือคนถ่อเรือพายเรือแจวเรือหรือตัวเองเนี่ยได้นั่งไปกับเรือด้วย ทำนายว่าจะหมดเคราะห์แล้วก็จะได้รับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนหน้าที่การงานนะคะแต่ถ้าฝันว่าได้นั่งเรือแล่นไปตามลำคลองหรือแม่น้ำ เขาบอกว่าการใดๆที่คิดไว้ก็จะสำเร็จ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยกำลังจะดีขึ้นค่ะ ฝันเห็นเรือโยง หรือการโยงเรือที่ตัวเองนั่งแล่นไปเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ แต่ถ้าฝันว่าได้นั่งเรือออกไปในมหาสมุทรอันกว้างขวางเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจะทำการใดจะสำเร็จยิ่งเลยค่ะ แล้วก็การเสี่ยงโชคก็จะดี ก็จะได้โชคได้ลาภนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝันว่านั่งเรือไปแล้วเรือล่ม คิดจะทำสิ่งใดหรือจะทำอะไรตอนนี้ก็ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะ เพราะ จะไม่ค่อยประสบผลสำเร็จค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นว่าผู้หญิงพายเรืออยู่นะคะ เขาบอกว่าจะมีข่าวดีจากผู้หญิง แต่ถ้าฝันเห็นผู้หญิงพายเรือแล้วพลิกคว่ำเนี่ย ก็จะได้ข่าวร้ายจากญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงค่ะ ทีนี้ถ้าใครฝันเกี่ยวกับสร้อยอะนะคะ ฝันว่าได้ใส่สายสร้อยทองคำหรือได้จับต้องสร้อย ซึ่งเป็นสร้อยเงินสร้อยทองอะไรก็แล้วแต่ ทำนายว่าการที่คิดไว้จะทำอะไรนะคะ ก็จะดีจะสมหวังค่ะ หรือถ้าอยากได้ลูก ลูกก็จะได้ค่ะ แต่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าฝันว่าสร้อยที่เราใส่อยู่เนี่ยค่ะ ขาด ทำนายว่าช่วงนี้ของรักหายต้องระมัดระวังนะคะ หรือต้องสูญเสียของที่รักไป แล้วก็ในช่วงนี้ให้ระวังศัตรูคู่แข่งนะคะ จะจ้องทำร้ายเราหรือไม่หวังดีกับเรานะคะ ก็ต้องระวังมีสติให้มากนะคะ แต่ถ้าใครฝันว่าได้สวมสร้อยคอหรือสร้อยข้อมือ ก็ทำนายว่าจะได้พบเพศตรงข้ามที่พึงพอใจ ถ้าเป็นหญิงมีครรภ์ก็จะได้บุตรหญิงน่ารัก ชายจะได้ลาภเป็นความสุขทางใจหรือลาภเข้าของมีค่านะคะ ทีนี้ใครมาฝันเกี่ยวกับหมาหรือว่าสุนัขบ้าง ถ้าฝันว่าได้ยินหมาหอน เขาบอกว่าจะได้ข่าวไม่ดีจากญาติมิตรหรือคนในบ้านจะมีคนเจ็บป่วยนะคะ แต่ถ้าฝันว่าถูกหมากัดเนี่ยก็จะเคราะห์ร้ายได้รับเคราะห์จากศัตรูหรือจากคนใกล้ชิด แต่ถ้าหมาเนี่ยเข้ามาเลียแข้งเลียขา ทำนายว่าศัตรูจะเข้ามาเป็นมิตรที่ร้ายจะกลายเป็นดี และถ้าฝันว่าได้อุ้มหมาขนปุกปุยน่ารักน่ารักเนี่ยนะคะ ทำนายว่าคนในบ้านอายุน้อยเนี่ย จะก่อความเดือดร้อนให้ในภายหลังนะคะ ภาพรวมของการฝันเห็นหมาก็คือเรื่องของการเสี่ยงโชคให้งดเสี่ยงโชคนะคะ จะดีที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่จะพบกับความทุกข์ความเศร้าไม่สมหวัง ซึ่งอยู่ในจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มันก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตก็ระมัดระวังไว้นะคะ ก็แก้เคล็ดด้วยการทำบุญกับสัตว์ต่างๆนะคะ ตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะคะ ถ้าฝันเกี่ยวกับวัดนะคะ ฝันเห็นวัดทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกที่เคยป่วยอาการก็จะทุเลา หมดหนี้หมดสินการเงินดีขึ้น ให้เสริมดวงชะตาด้วยการปฏิบัติธรรมนะคะ ถ้าฝันเห็นวัดวันจันทร์วันพฤหัสวันเสาร์เนี่ยจะดีมากเลยค่ะ แต่ให้ระวังเรื่องที่จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในบ้านนะคะ แล้วก็การเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองหวังไว้แล้วไม่เป็นไปตามที่หวังอะค่ะ แล้วถ้าใครฝันเห็นเกี่ยวกับเสือนะคะ ใครก็ตามที่ฝันว่าได้ขี่เสือ ทำนายว่าคนนั้นจะมีอำนาจวาสนาหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่นะคะ ถ้าฝันว่าถูกเสือกัด บอกว่าจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม แต่ถ้าฝันว่าฆ่าเสือตาย บอกว่าจะหมดเคราะห์หรือหมดศัตรูที่เจ็บป่วยก็จะหายด้วย แต่ถ้าฝันเห็นเสือเฉยๆท่านว่าช่วงนี้งดการเสี่ยงโชคจะดีค่ะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสพบปะคนที่จะช่วยเหลือเราแบบฟลุกๆได้ด้วยนะคะ ใครเคยฝันเห็นถุงเงินบ้างคะ ถ้ามีใครฝันเห็นถุงเงินหรือได้จับถุงเงิน เป็นนิมิตที่บอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงมีครรภ์ก็จะได้บุตรชายมีวาสนาดีค่ะ แต่ถ้าเป็นโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ที่มีฐานะดี และหากมีคนยื่นถุงเงินให้ก็จะได้โชคนะคะ ให้ทำบุญกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ถ้าฝันวันจันทร์วันศุกร์ก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วคนที่ฝันเกี่ยวกับพระนะคะ ฝันเห็นนักบวชหรือภิกษุสงฆ์หรือแม่ชี ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ที่เจ็บป่วยก็จะหายด้วย ฝันว่าตัวเองได้บวชได้ห่มผ้าเหลืองเนี่ย ทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ และญาติผู้ใหญ่ที่ป่วยอยู่ก็จะหาย แล้วก็ถ้าเราฝันเห็นองค์พระหรือพระพุทธรูปพระเครื่องหรือพระบูชาต่างๆนะคะ เขาบอกว่าความฝันนี้เป็นมงคลแก่ตัวเองนะคะ จะได้รับโชครับลาภติดตามมาในภายหลังนะคะ ส่วนคนที่มักจะฝันเห็นผี เขาบอกว่า ถ้าเห็นว่าเห็นผีคือผูกคอตายอยู่บนต้นไม้ หรือเห็นผีเปรตผีตายโหงต่างๆมาหลอกหลอนในฝันนะคะ จะหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ แล้วก็จะมีโชคลาภจากการเสี่ยง หรือใครที่คิดจะซื้อของหรือขยับขยายทำธุรกิจอะไรให้รีบดำเนินการเลยค่ะ โอกาสดีกำลังมา หวังจะมีลูกก็จะได้ หวังจะทำอะไรใหม่ๆก็จะได้ดั่งใจนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นคนตาย หรือเห็นศพส่งกลิ่นเหม็น แสดงว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภทางการค้านะคะ หน้าที่การงานก็ดีค่ะ ถ้าฝันเห็นคนตาย มีน้ำเหลือง แล้วก็เห็นหนอนไต่ยัวเยี้ยเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าจะได้โชคได้ลาภเยอะเลยค่ะ ก็ขอให้ฝันบ้างนะคะ เห็นคนตายก็ได้ไม่กลัวค่ะ มีหนอนมาไต่เนี่ยเผื่อได้โชคได้ลาภนะคะ ฝันเกี่ยวกับเด็กค่ะ ถ้าฝันเห็นทารกขาวอวบสมบูรณ์ เขาบอกว่าจะได้ลาภในการเงินหรือได้บุตรในเร็ววันนะคะ ฝันว่าได้อุ้มทารกตัวแดงๆเล็กๆภายในบ้านนะคะ บอกว่าจะได้โชคได้ลาภได้ตำแหน่งการงานดีขึ้น แต่ถ้าฝันว่าอุ้มเด็กเขาบอกว่าคนโสดจะได้คู่ คนมีคู่จะได้ลูก ถ้าฝันว่าอุ้มเด็กแล้วเด็กอึใส่ฉี่ใส่ แล้วก็เช็ดไม่ออกด้วยนะคะ ทั้งอึทั้งฉี่เนี่ย เขาบอกว่าจะได้โชคได้ลาภ ให้ไปทำบุญกับมูลนิธิเด็กให้ขนมเด็ก แต่ถ้าฝันวันอาทิตย์กับวันเสาร์จะยิ่งดีเลยค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับปากบ้างนะคะ ฝันเรื่องของฟันค่ะ ใครเคยฝันเรื่องฟันหักบ้างนะคะ ถ้าฝันว่าฟันตัวเองหักนะคะ ถ้าเป็นฟันด้านบน ซี่ข้างบนนะคะ ทำนายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างฝ่ายบิดาค่ะ ถ้าฟันล่าง ทำนายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างมารดา แต่ถ้าฝันว่ามีฟันงอกขึ้นใหม่ ทำนายว่าจะมีคนมาขออาศัยในบ้านไม่ดีเลยค่ะ แต่ถ้าใครฝันเห็นขี้หรืออุจจาระนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ฝันเห็นอุจจาระหรือขี้ถ้าได้จับนะคะ จับขี้ หรือตัวเองเนี่ยนั่งถ่ายอุจจาระเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคนนั้นอ่ะจะมีเคราะห์ มีเรื่องเสื่อมเสียในทางชื่อเสียง หรือถูกคนนินทา กล่าวร้ายป้ายสี ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ทำอะไรก็จะสำเร็จยากหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนที่ฝันเกี่ยวกับแหวนนะคะ เห็นแหวนอาจจะเป็นแหวนเงินแหวนทองแหวนเพชร แล้วก็ฝันว่าได้สวมนิ้ว หรือว่ามีคนหยิบยื่นมาให้ เขาบอกว่าถ้าเป็นหญิงท้องก็จะได้ลูกเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ผู้เป็นโสดก็จะได้เนื้อคู่ แล้วก็ถ้าฝันว่าได้สวมแหวนทองหรือแหวนเพชร ก็จะบอกว่าคนโสดก็จะได้พบเนื้อคู่ที่มีแต่งงานแล้วนะคะ ก็จะท้องอะค่ะ จะมีลูกเป็นผู้หญิง แล้วได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยง แต่ถ้าฝันว่าทำแหวนในนิ้วมือหล่นหาย หรือแหวนเนี่ยถูกขโมยไป ทำนายว่าจะเสียของรักหรือมีข้อพิพาทในครอบครัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆ ให้ระมัดระวังคำพูดตัวเองไว้ด้วย จะมีคนคอยจ้องจับผิดอยู่ค่ะ มาถึงความฝันสุดท้ายที่หามาเล่ากันในวันนี้นะคะ ก็คือความฝันเกี่ยวกับรถยนต์ค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังฝันว่ารถหายก็จะได้โชคลาภหรือเงินทองจากผู้ใหญ่ จะรับชื่อเสียงจากผลงานที่ได้ทำไว้แล้ว ถ้าฝันว่าขับรถก็จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือมีอันต้องเดินทางไปที่ธุรกันดารไม่เป็นมงคลเท่าไหร่นะคะ ฝันว่าขับรถชน โดนรถชน รถคว่ำ ทำนายว่าในเร็วๆนี้ คุณจะทำของหาย หรือสูญเสียของที่รักไป ทำอะไรก็เหนื่อย กว่าจะผ่านทุกอย่างไปได้เหนื่อยเลยค่ะ ฝันว่าเห็นรถเก๋งนะคะ บอกว่ามีโชคในการเดินทาง หรือได้ข่าวดีจากญาติสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้พบกันมานานนะคะ ถ้าฝันเห็นรถทหารเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนชวนไปทำงานในที่เสี่ยงอันตราย หรือจะได้ย้ายที่อยู่นะคะ ถ้าฝันเห็นรถพยาบาลก็จะทำนายว่ามีเรื่องเดือดร้อนญาติมิตรไม่ช่วยเหลือ แต่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น ฝันเห็นรถสามล้อทำนายว่า การงานธุรกิจจะพบกับอุปสรรคต้องย้อนกลับไปหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขที่สาเหตุค่ะ โดยรวมก็คือให้ระวังเรื่องการเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ ระมัดระวังคำพูด ซึ่งจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันได้ แล้วก็มีคนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟัง ใครฝันแล้วจะเอาไปตีเป็นตัวเลขก็ไม่ว่ากันนะคะ จะเชื่อมากเชื่อน้อย คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณเอาเองแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีในทุกๆคืน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ